ในคลิปวิดีโอนี้มิสเตอร์หมึกขอนำเสนอสุดยอด unit ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแก่การเติมกับ Titan Beach Ball Man ครับผมเพื่อนๆดูในส่วนของ status บ้าไปแล้ว ราคา 499 Robux แต่ได้ความสามารถเหนือระดับ Godly นะครับผม damage up max 180,000 oh my god แล้วไม่ใช่แค่ damage นะครับผมดู DPS เขา สุดๆอ่ะ ผมบอกเลยว่านี่คือ unit ที่คุ้มที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเติมนะ เรานับเฉพาะ Exclusive อย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆ และถ้าเรานำ unit ตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับระดับ Godly หรือว่าระดับ Exclusive ที่หายากๆอย่างไททันตัวนี้นะครับผม Hyper Upgrade Titan Speakerman เนี่ย ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆ คนหาซื้อกันให้ว่อนแล้วก็ราคานี้หลักพันเงินจริงๆนะครับผมหลายพันด้วยแต่ปัจจุบันเหลือหลักร้อยไม่ดิ ผมว่าน่าจะหลักสิบแล้วมั้ง <laughs> ไม่หรอกหลักร้อยนี่แหละเพื่อนๆแล้วดูตัวนี้ครับโอ้โหโหดมากนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปรีวิวกันแบบละเอียดนะครับผมเอาไปเล่นอีเวนต์ให้ดูด้วยนะครับกับ Titan Beach Ball Man แต่ว่าเรามาดูในส่วนของ status กับความสามารถของเขากันก่อนนะครับผมเขาเป็นแบบ splash บวก Piercing นะครับผมมีทั้ง splash แล้วก็ Piercing นี่ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับ damage เริ่มต้น 30,000ครับผม up max 18,000ครับรัศมีการระเบิดอยู่ที่ 7 up max 12ครับผมรัศมีการโจมตี 12 up max 70 cooldown 2วิ up max 1วิ cooldown อาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับและมี DPS อยู่ที่ 18,000 up max 105,000 นะครับผมว้าวสุดๆอะไปดูกันเลยดีกว่า Titan Beach Ball Man ใช้เงินในการเรียกมาใช้งาน 3,000 นะครับผมในส่วนของ status ถามว่าโหดไหมโหดมากๆนะครับผมนี่คือ unit สุดโหดในโหมด Godly เลยนะครับเพื่อนๆแต่มันก็มีจุดให้เราพิจารณานะครับผมมันเป็นปกติอยู่แล้วครับถ้ามี unit ตัวไหนอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วมี status มากๆเนี่ยผู้พัฒนาจะต้องทำเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาใช้งานของ unit ตัวนั้นรวมไปถึงเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเยอะเป็นธรรมดานะครับผมเพื่อให้ตัวเกมมันสมดุลนั่นเองนะครับผมในเมื่อเขามี status ที่มากครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดก็จะต้องมากเช่นกันนะครับผมแล้วเงินที่ใช้ในการอัปเกรดของ Titan Beach Ball Man เนี่ยมันดันไปสัมพันธ์กับตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมเส้นสีแดงๆเนี่ยนั่นก็คือรัศมีการโจมตีนั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่าเลเวล1เส้นรัศมีการโจมตีของเขาแค่ 12 เองนะครับถ้าเราจะเรียกออกมาใช้งานตั้งแต่ต้นก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ถามว่าเรียกออกมาใช้งานตอนต้นได้ไหมคำตอบคือได้นะครับแต่ตัวของเขาจริงๆแล้วเขาจะเหมาะกับการเล่นท้ายเกมมากกว่านะครับผมจะเป็นตัว late game จะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเล่นแบบในช่วงต้นเกมใช่ไหมเราเรียกออกมาวางแบบเนี้ย เป็นตัว1 unit กับ1ทางเดินไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะว่ามันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับผมถ้าเราไปเล่นโหมดปกติโหมด Nightmare โอเคได้แต่ถ้ามาเล่นโหมดอีเวนต์แบบนี้ผมแนะนำให้วางแบบนี้ดีกว่านะครับผมก็คือวางลายเดียวกับ Clock Spider เลยนะครับโอเค ผมขออัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะเรียกเขาออกมาใช้งานวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือวางเพื่อที่ให้ทุกคนดูแอนิเมชันการโจมตีของเขาเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นจริงๆ อย่าวางแบบผมนะครับผมให้วางแบบที่บอกนะ วางลายเดียวกันกับ Clock Spider นะครับผมและนี่คือ character ของเขาไม่ได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีเลย เจอ Clock Spider ลาด <laughs> KristanShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เห็นไหมมีการขยับตัวละครด้วยนะครับผมเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2 9,000นะครับผมใช้เงินในการเรียกออกมา 3,000 นะครับถือว่าใช้เงินเยอะมากๆนะครับทุกคนแต่สังเกตดูนะครับผมจากเลเวล1ไปเลเวล2เนี่ยรัศมีการโจมตีของเราจะบวก 28 นะครับผม 28 29 30 40 นะครับคิดว่า 40 ก็น่าจะครอบคลุมประมาณตรงนี้นะครับผมพออัพไปเลเวล2อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้นเยอะนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีของเขาเลยเลเวล1เฮ้ยตัวนี้ถึกได้อยู่ได้อยู่โอเค อย่าพึ่งตุยนะ ขยับมาก่อนโจมตีโจมตีฮึบแบบ ผมวางตรงนี้ก็ได้ อีกสักตัวนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ toilet เยอะด้วยโอเค วางไปปุ๊บนี่แอนิเมชันการโจมตีของเขานะครับผมเป็นแบบนี้นะตุ๊บเห็นไหมอย่างเท่เลยกระโดดตีลังกานะครับผมแล้วก็เอาค้อนที่ว่าเป็นค้อนทอยเนี่ยทุบนะครับเพื่อนๆ แต่เมื่อสักครู่สังเกตหรือเปล่าครับ เขาเจอ1ฮิตปุ๊บหลับเลยไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเอา Titan Beach Ball Man ไปเล่นในโหมด Nightmare ปกติก็วางลายเดียวกันกับ Cupid Camerawoman ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขามีความสามารถแบบ Paralyzing ด้วยไง ทีนี้ผมขายทิ้งเลยนะ เราได้เห็นแอนิเมชันเขาแล้วนะครับผมต่อไปผมจะวางแบบจริงๆแล้วคือแบบเล่นปกตินะครับ ขอพื้นที่สักนิดได้ไหมครับพี่ Clock Spider ขยับให้นิดนึง เราจะต้องรอ Clock Spider ขยับไปก่อนโอเค มาผมได้วางแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อัปเกรดเป็นเลเวล2มานะครับผมนี่พอเราอัปเกรดเป็นเลเวล2ครับเป็นยังไงครับผม character เขาเปลี่ยนด้วยนะ มีดาวกระจายเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คือดาวกระจายของแท้เลย คือถือดาวแล้วก็ปาไปแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นความสามารถแบบ splash นั่นเองนะครับเพื่อนๆ จากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงิน 26,000 นะครับผมกด skip มาและอัปเกรดเป็นเลเวล3นะครับผมเขาจะ max อยู่ที่เลเวล3นะครับเลเวล3เนี่ยเขาจะถือธนูแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆเป็นธนูที่หัวระเบิดนะครับผมแล้วระเบิดตรงนี้คือเป็นระเบิดเช็ดชู่ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเขายิงไปแบบนี้นะครับผมเฮ้ยระเบิดไหม อ๋อไม่ระเบิดใช่ไหมเป็นความสามารถ Piercing ใช่ป่ะคิดว่าน่าจะใช่นะครับผมเพื่อนๆถ้าวางแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมถ้าเรามี Green Laser Cameraman มาด้วยนะครับยังไงความสามารถแบบ Piercing เนี่ยได้ใช้แน่นอนเพราะว่า Green เนี่ยเขาจะทำให้ Toilet มา stack รวมกันนะครับผมแล้วเจ้า Titan Beach Ball Man เนี่ยก็สามารถยิงได้นะครับผมจะวางไปครบ4มุมเลยเหมือนกันกับ Clock Spider นะครับคิดว่าน่าจะ auto skip ได้แล้วผม auto skip เลยนะเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยเขาไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับส่วนเลเวล3ผมไม่แน่ใจครับเพื่อนๆต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเวลาโดน stun แล้วเขาจะเจอ stun หรือเปล่านะครับเลเวล3นะ มาลุ้นกันครับผม อันนี้ up max แล้วเอ้าไม่ตันน่ะเสียดายเจ้าพวกนี้ไม่ตันนะครับเฮ้ยเหมือนจะหลุดเลย หลุดปะเนี่ยอุ้ยมาวนตรงนี้แต่ว่ามีตัวนี้ up max ดักไว้ไหวไหมเอ่ยต้องอัพฐานก่อนไหมเฮ้ยเดี๋ยวอัพฐานก่อนเพื่อนๆอัพฐานก่อนมาไงเนี่ยโอ้โหแอตโต โอเคเพื่อนๆเลเวล3ก็ไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับผมลองสังเกตดูแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเลเวล1ถึงเลเวล3เนี่ยต่อให้เราอัพ max หรือไม่ max ยังไงมีค่าเท่ากันนะครับในเรื่องของการป้องกัน stun นะครับผมไม่มีนะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า damage เขาเยอะอยู่แล้วไงเพื่อนๆ180,000เนี่ยมันอยู่พวกระดับ ultimate เลยนะมันเหนือ godly ไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ครับต้องยอมแลกเนาะโอเคผมอัพ max ทั้ง4ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราวางเพิ่มนะแต่รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่า wave ถัดไปบอสปูก็จะออกมาแล้วเดี๋ยวเราขายซานต้าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ้า Titan Beach Ball Man ให้หมดเลยนะครับผมรู้สึกว่าความสามารถแบบ Piercing ของเขามันไม่ค่อยติดอ่ะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเป็นที่ระวางไม่ดีหรือเปล่านะครับผมหรือมีเงื่อนไขในการใช้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าถ้ายิงไปแล้วเส้นรัศมีการโจมตีสุดแค่ตรงไหนนะครับ Piercing ก็จะสุดแค่ตรงนั้นไหมอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพื่อนๆถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมโอเค wave สุดท้ายแล้วขายซานต้าทิ้งได้นะครับผมขายทิ้งให้หมดเลย3มุมขายทิ้งให้หมดแล้วก็เปลี่ยนเป็น Titan Beach Ball Man ผมจะวางไว้ตรงไหนดี บอสปูมาจากรูไหนเอ่ยดูแป๊บหนึ่งนะ ด้านนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่เขาจะออกมาด้านตรงข้ามกับ DJ นะครับเพื่อนๆ จะไม่ออกมาทางเดียวกันนี่ เอาออกมาทางเดียวกันเฉยเลย <laughs> ผมทายไม่เคยถูกเลยอะอะไรครับเนี่ยโอเค วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะผมขอวางไว้มุมนี้ โอเคครับผมจากนั้นอัปเกรดไปให้ max นะครับแล้วก็วางไปเพิ่มครับเพื่อนๆวางไปเพิ่มตรงนี้ปึ๊บอัปเกรดไปครับไปเลเวล2รอขายตรงนี้ทิ้ง เราปล่อยให้เป็นหน้าที่ Clock Spider ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วผมว่าโอเคขายแล้วก็อัปเกรดโอ้ยเงินไม่พออีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ผมว่าไม่ต้องอัพแล้วเพราะว่า Toilet Evil Cap Evil Toilet Cap ตุยไปแล้วนะครับผมชนะมาเป็นที่เรียบร้อยครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิว Titan Beach Ball Man unit ที่ไม่อาจจะมีใครมาแทนได้ครับผมโหดมากเพื่อนๆ แต่ก็มีจุดให้เราพิจารณาแบบที่บอกในช่วงต้นเกมเล่นยากนะครับรอ late ท้ายเกมเนี่ยโอ้โหสุดๆครับในส่วนของ status คลิปนี้ก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิป และผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ